สวัสดีค่ะพี่น้อง อรุณสวัสดิ์นะคะ ตอนนี้ก็เวลา 7 นาฬิกา แต่ฟ้ายังไม่เปิดนะคะ หน้าก็บ่ทันล้างพี่น้อง <laughs> นะคะ กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวนบักม่วง <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศฝั่งทางพี้นะคะ ว่าสิเฮ็ดอันอิหยังเกาะ หม่องกินกาแฟอยู่ต้นไม้นะ ก็เลยพากันย่างมาเบิ่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวอีกวิวหนึ่งนะคะ น่ะ เห็นบ่ เนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดสูงๆ ขึ้น มันก็จะเห็นวิวแบบสูง ฝั่งทางพี้นะคะ เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 14 15 นะคะ 15 องศา 7 โมงแล้วเนาะ อันนี้ก็แม่นค่ะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นถนนมานี่เนาะ นี่ เพิ่นสิม้างนี่ออกแม่นบ่ ม้างนี่ออก เฮ็ดถนนตรงนี้ เฮ็ดคอนกรีตเข้ามา บาดนี้ที่เฮาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือขออ้ายเพิ่นดอกนะ ขออ้ายเพิ่น เพิ่งบารมีพี่เอเซอร์วิสนะคะ นะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นภูมิประเทศแบบว่าเป็นภูเขานะคะ ก็จะค่อยลงไปเรื่อยๆ พี่น้อง ค่อยลงไป เดี๋ยวเฮาสิมาย่างเบิ่งนะคะ บ่า นี่ อ้ายลาวปลูกบักม่วงไว้ประมาณจักต้นนั่นล่ะเนาะ นี่ค่ะ มีต้นไม้ใหญ่นำนะคะ อันนี้ต้นหยังเนาะ เป็นต้นอันคันน่ะบ่เนาะ ถ้าต้นคันก็จะเอาออกนะคะ ก็จะเริ่มลงไปพี่น้อง เป็นค่อยลงไปนะคะ แต่ว่าเฮาก็จะปรับภูมิประเทศให้มัน บ่ให้มันหนีจากนี่ปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยากให้มันคงความเป็น ธรรมชาตินะคะ เราก็จะปรับเฮ็ดเป็นหม่องกินกาแฟนะคะ เป็นร้านกาแฟต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็จะเฮ็ดเป็นร้านกาแฟ นี่คือมีแผนนะคะ แต่ว่าบาดนี้ ฮั้วนี่เราก็จะม้างออกนะคะ เพราะว่าซื้อกับอ้ายลาวแล้วก็เป็นแผ่น เป็นแปลงเดียวกันแล้วนะคะ ก็จะม้างออก ม้างฮั้วออกเนาะ ม้างฮั้วตัวนี้ออก นี่แหละค่ะ ว้าย บรรยากาศดีดีทุกคน ฟินฟินนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศประมาณนี้นะคะ บ่ กกไม้ใหญ่น่ะ มันอยู่ระหว่าง หรือเปล่า มันอยู่ระหว่าง หรือเปล่า มัน ง่ามันไปนะ
เขาก็จะโซ่เท่าแล้ว ให้เพิ่นอยากตัด ให้เพิ่นตัดเองแล้วงาน เขาบ่ตัดแล้ว บ่ กกไฮ
แม่นบ่
ต้นไฮนะ ไฮที่นกมันยังมันกินหน่วยหน่อย บ่แม่น ทีแรกเขาก็ว่ากกแคบแบบว่า เขาเจ้าว่าบ่แม่น กกหยังก็จะมันตัดมือไฮโซ
คันๆ อันนี้พี่น้องเบิ่งสิพามาเบิ่ง ไอ้ยาวอลอดอลอด ไร่หนึ่งวะนี่ฮึ ไร่บ่
ไร่หนึ่ง มันบ่ไร่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวมันไร่กว่า
ไร่กว่าประมาณนี้
เนาะ
นี่หม่องนี้อัน
ถึงบ่
ก็เป็นคลองน้ำ ฮ่องเขาเอิ้นเนาะ
บ่เปียงอยู่วะ
นะ ฮ่องน้ำ ต้นน้ำป่าสักเด้นี่
อันนี้มันขึ้นอยู่ใน Google ว่าต้นน้ำป่าสักเด้
คลองนี่นะ
มันสิเอาแมคโครมา
เพิ่นว่า ถ้าอันนี้ก็เฮาก็จกติล่ะ ตรงนี้มันเป็น มันบ่จกเฮ็ดเป็น แล้วก็เฮ็ดเป็นอันเถิบมา
ความหมายจะเฮ็ดเป็นแบบนั้น เฮ็ดเป็นลำธารให้มันไหลซิกๆ บ้านพักแต่ละหลังมาจังซี่นะ ความหมาย
นี่ ต้นไม้ ต้นไม้ฟ้าผ่า ยืน ตายยืนเลยเด้
ฟ้าผ่าลงเลยเหรอ เพิ่นบอก
สองเทื่อ
สองเทื่อว่าย่างแล้วก็ไม่
มันสิอยู่ไสอ้ายว่า
เศษมันกระเด็นฮอดพุ้นเนาะ จักแฮงบ่แฮงกระเด็นเกือบฮอดบ้านพุ้น
มันมีหยังอยู่นี่สักอย่างหนึ่งเพิ่นว่า
มีแร่ธาตุ
มีแร่ธาตุ
เชิญขึ้นก็คือจบ แต่ว่าถ้าบ่เชิญขึ้นก็เลยมาลงอีกคือเก่า
เพราะว่ามันมีอยู่นี่เนาะ
เออ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันนี้เฮาต้องแต่งขันห้าเชิญขึ้น เชิญเพิ่นขึ้น คือมันผ่านำไฮ่นำนาเฮาเนี่ย เฮาก็เชิญขึ้นแล้วก็แล้ว ถ้าบ่ผ่า ถ้าบ่เชิญขึ้นก็มาลง
เชิญขึ้นคือสิฮู้ว่าเพิ่นสิออกมาจั่งใด
ก็เชิญขึ้นไง ก็เชิญเพิ่นขึ้นเมือ บ่เพิ่นลงมาอีก บริเวณ อาณาบริเวณนี้
อ๋อ
บ่ให้เพิ่นผ่าอีกนะ แต่ว่าถ้านั้น ถ้าเฮาบ่เชิญก็ ท่งนาท่งนี้ก็ ตอนนี้ก็ต้นนั่น ตอนนี้ก็ต้นนี่ เที่ยว
อยู่นี่ล่ะติ
เออ คือจั่งคลองหนูเที่ยวนี่ล่ะ ประมาณนั้น
หนูนึกว่ามาเชิญเอาของดีซะนี่
บ่ล่ะ เฮาเชิญขึ้นก็คือ เชิญบ่ให้เพิ่นมาผ่าแถวนี้อีกนะ แต่ว่าต้นนั้นก็ได้ดอก คันว่าต้นนี้ของเขา เฮ็ดต้นพุ้น
บ่ ต้นนี้ของเฮาหั่นล่ะ อยู่ฝั่งเฮาอยู่
มันอยู่ฝั่งเฮาอยู่ แต่ว่างามันน่ะ
ไปหาเขา
มันก็อยู่แต่อันเขตต่อเนาะ
ข้างล่างก็ปลูกผลไม้
คิดว่านี่
นี่เด้ นี่ปลูกไว้นั่น
ก็นั่นละ ปลูกผลไม้สุด สุดไปบัดนี้ก็เฮ็ด
เดี๋ยวสิสั่งมาเหี่ยวมาลื้อรั้ว
เดี๋ยวจะย่างมาทางพี้
รถก็จอดนี่ มาก็จอดนี่
ที่บักทุเรียนเด้อพี่น้อง นี่
เออ เขาเจ้าสิมาเที่ยวกันนะ มาเที่ยวมา
จอดเทิงหมดเลย
เดี๋ยวเราจะลอดนะ มีทางให้ไปอยู่นะคะ
แกะออกรถ แกะตามบักจับออกเลย
โอ้ย ไผไปแกะได้ จะบ้าเหรอ มุ่นเนี่ย
พามาลองอยู่พี่น้อง อากาศมันดี
มาเด้อ มาเด้อ สิเฮ็ดหม่องให้พักได้บาดนี้ จำบ่ได้ว่าต้นหยังนี่
กาแฟ
ต้นบักเงาะ
กาแฟ
แสดงมีเอาเรามาลงใหม่
แม่นบ่
กาแฟนี่ เบิ่งแล้วกาแฟ แต่ว่าผมปลูกไกลกันคัก
แม่นแม่น
นี่เราว่าเราสิเอาต้นไม้
กาแฟ แม่นแม่น สองสามหมด
กาแฟ หนึ่ง สอง สาม สี่
นี่บักลำไย
หก เจ็ด
แม่นบ่
เงาะต้น
เฮ้อ บักเงาะ บักเงาะ
นี่เขาบ่ได้ปลูก
นั่นต้นหยังวะ กาแฟคือกัน
กกกาแฟ
เพิ่นเอามาสับ เพิ่นเอามาอันนี้ อาราบิก้า เออ
เอาองุ่น องุ่น องุ่นฝรั่งยัง องุ่นบราซิล
องุ่นบราซิล หน่วยดำๆ หน่วยจั่งใดดอก ดกดก นี่ ใหญ่ละเด้นี่ ออกดอกออกหยังล่ะ ละบาดนี่ นั่น บักส้มโอ นั่นบักทุเรียน เรามาปลูกใหม่ นี่ส้มโอเด้ ต้นใหญ่ๆ มาเบิ่งสวนตั้งแต่สุภาพรมาขุดปลูกพุ้นเด้นี่ นี่ต้นส้มหรือเปล่า ส้มหรือเปล่านะ ส้ม
ไร่กาแฟคุณกุ้ง นี่นะ อันนี้
นี่ทุเรียน
นั่นเงาะ
ทุเรียน แล้วก็ซุม ซุมใหญ่ๆ นี่ เออ นี่ก็เงาะเด้นี่ เงาะ ปลูกแล้วมาปลูกไว้แต่โดนแล้วนะคะ ตั้งแต่ เปิด อันนี้มะหมี่นะคะ บักขนุน บักขนุนแบบว่าปอกกินเลย มันต้องเปิดวาล์วหรือเปล่า เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน นี่ค่ะ อาณาบริเวณมันก็จะต่อกันนะคะ เป็นประมาณ 3 ถึงประมาณ 4 ไร่นี่แหละนะคะ เขาก็จะเฮ็ดเป็น คืออยากเฮ็ด แต่ว่าก็สิคอยเฮ็ดสร้างทางไปเรื่อยๆ นะคะ ก็บ่มีดอก แต่ว่าเราต้องหานะคะ เพราะว่าเราอยากเฮ็ดนะคะ อยากเฮ็ดเพื่ออนาคต แบบว่าเจ้าของเฒ่าแก่ไปก็พอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เลี้ยงเจ้าของไปเรื่อยๆ พอมีความสุขได้นั่งจิบกาแฟจิบชานะคะ นี่คือความสุขของคนเรามันก็ต่างกันนะคะ แต่ว่ากุ้งคิดว่าความสุขของกุ้งก็ได้อยู่ส่ำนี่ บั้นปลายชีวิตก็โอเคแล้วนะคะ <coughs> แล้วก็จะสร้างเป็นสวนฟลาเวอร์แลนด์ หมายถึงฟลาเวอร์แลนด์นะคะ เซ็นเตอร์ก็จะมีดอกไม้ จะปลูกดอกไม้นะคะ เป็นทุ่งดอกไม้ แล้วก็จะมีที่พัก ที่พักนะคะ เป็นโฮมสเตย์เนาะ เป็นลานกางเต็นท์นะคะ ไว้ให้เจ้าของดูแลเจ้าของไปจั่งซี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิค่อยๆ สร้างไปนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ สู้ๆ ค่ะทุกคน สำหรับวันนี้อากาศดีๆ ขอสูดอากาศกันนะคะ บ๊ายบาย